แล้วไอ้น้อง ไม่ต้องรอคิดได้ทำเลยไม่ต้องรอเข้ามาคล้องแล้วครับเพชรรุ่งเรืองแต่ว่าเข่าของเสน่ห์ตรังมา ยังเหนียวยังแน่นกดลงไม่ลงครับแน่นเกิน วางแข้งเม็ดนี้พอได้ครับอ่าแม่ สามไฟยังยัง ยังเขียนคำว่าชนะไม่เป็นนะครับเพชรรุ่งเรืองวันนี้จะเขียนบ้างแล้วเด้งไปสองสามเมตรเอาละครับ เดินเข้าหาคือเสน่ห์ตรังสอเดชะพันธ์ แหม เพชรรุ่งเรือง คล้องไว้ ใครตีใครใครตีใคร เสน่ห์ตรังตีแล้วกันไว้เสน่ห์ตรังขึ้นเข่า อืมจิ้มด้วยหมัดหมัดก็มีครับเพชรรุ่งเรือง เสน่ห์ตรังมาเขาตีแรงแรงโอ้ยเพชรรุ่งเรือง โดนศอกไป <laughs> ศอกสกัดทำท่าทำท่าสะดุดแล้วครับ ก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันกรรมการแยกออกมาครับขวานคนละเล่มมาแล้วยังเหนียว ยังโอ้ยเหินมามาทั้งศอกทั้งเข่าพร้อมๆกันส่วนด้วย นะส่วนหนึ่งก็ซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์มอบให้กับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน นะครับวัดมงคล อ่ะบนเวทีเริ่มจะเข้มข้น ยกเพชรรุ่งเรืองครับวางแข้งโอ้ยอ้าวแม่ โดนลุกขึ้นมาทำท่าจะช้าลง ถูกดำ โอ้ยจามศอกเต็มหน้าครับ ลูกหน้าแล้วครับล้มทั้งยืนกรรมการต้องนับ นับถึงแปดโอ้โห กระแทกศอกแล้วประทัดมาลา ลุกขึ้นมาจะเอาคืนครับโอ้โหโดนจิ้มลำตัวอีก ล็อกก็ได้ คิดมาคิดได้ทำได้ยกสุดท้าย รอผลการแข่งขันอย่างเป็นเป็นไปตามสายตาอย่างที่เราคิดหรือไม่ที่เห็นหรือไม่ครับ เพชรรุ่งเรืองกออดิศร ชนะไปโดยคะแนน